มามามาเงินมา
อย่ามาวนเด้อคนจนอย่าวนกันเด้อมื้อนี้เด้อ
ง่าย
กูเสียวให้ดอกเงินเดี๋ยวผู้เฒ่าออกกูเสียวให้
ผู้ฉี่กูดี เอาให้มาเร็วหา
สัญญาสัญญาอีหล่ามื้อจะเอาลูก
อย่าเด้อ
เออ
อย่าตัวเด้อประกาศหาตัวหาสีแม่มึงเด้อ
ตัวดอก
ประกาศประกาศ
ขออนุญาตประกาศ
เออ
ขอพึ่งคอควาย7179เพชรบูรณ์4กไก่สอเสือ7624กทม
จ้า
ไปหยังกับว่าบอกได้เขียนว่าแต่ต้องป้ายทะเบียนรถ
ขยับรถอีกบอกมึง
ขยับรถด้วยไปเด้อเจ้าของรถเด้อ
สิเคลื่อนรถอะไร ไม่ไง ไม่ใช่ใครไปโรงเรียน คุณครูถามคอย
ว่ามาจากไหนลูก
โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร
ผมก็อยากเป็นครูอยากเป็นหมอ
อยากเป็นกะลี
ผิดนอผิดแนวอีหามเอ้ยไปโรงเรียนมึงได้หยังบาน
ได้ผัว
ส่งไปโรงเรียนจะได้จังไดหัวเพราะมันคุ้มได้ในอีหามเอ้ย
ไม่รู้แต่ว่าคนหลาย ใครไม่ได้จะผัวได้ไหมไง
จังอีก
ว่าสั่น เขาได้ฮอนลูก
อ้าวมาขายหน้าขายตากันแต่ กูยังยอมมาหูจักพ่วงอยู่
ไม่ได้ไปแต่ผู้นี้ให้ก็ได้
กูเรียกมาฟัง
โอ้ยนี่หลานมาฝากเจ้า
ได้พ่อหลานมากู
เออไม่ได้ว่าแต่หาหลานก็ได้
เฮ้ย
โอ้ย ว่า
ไม่ยังก่อนเนี่ย
หลานเจ้า
กูให้ปนี้กูก็ยำขอป้อนแม่
เอ้า ของอาคณะก่อนบักสู
ลูกมึงซื้อหยัง
อีสา
สาลี
สารเน่ ฮะ
พอมันเป็นไผล่ะ
ทอมนารากร
คุณผู้บอกรอไม่ลูกผู้ให้
ได้เจ้า
เราเก็บ
ไม่ยัง
ขอบคุณบ้านน้องอัพธนากรด้วยนะคะน้องโส
การจะมาเอิญอีหานี่อะไร แต่มันเบิดมุกเบิดหยังก่อน
กูก็อยากสูงว่าเห็นเนาะอีห่า เอากันที่เราบักสู
เพิ่นเอา
เอาหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ้านอับนาราก่อนนี่ละเอาน้ำส้มเก็ดหิมะมา นี่แต่เก็ดหิมะจะมาน้ำส้มไปใส่
อะไร
กูดูดเบิ้งหาแก้วว่าท่านพอน้ำส้ม
ไม่ไง จะได้เบิ่งข่าวก่อน เออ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  อีปอบมึงเอ้ย
หักข้อมันลง
เจ็บ ร่างใจให้เว้ย
ข้าวยังอีก
เอาเขาพบคืนผู้เฒ่านั่นเอง
โอ้เป็นตาย่านเดี๋ยวเราว่าจังไหนเป็น
อ้าวไม่ได้เป็นกระปูนนี่ละ
เออ
ไม่ไงนั่นทั้งไหวทั้งวอน
เขาบอกว่าจังไหนล่ะ
โอ้ยอย่าสีไม่ไงถอนะไม่ไงมีเขียวอยู่สองเลยพอนะ
ผู้ไล่มันว่าจังไหนบ้าน
ดูจะมีเขายัง เออ มึงมีแค่สองเล่มกูสีสองเทียพนะ โอ้ยเอาเป็นว่าคอยสลดใจจะรับเพิ่น เนี่ย เอ้ย ไปใส่
กูมีอยู่นี่สี่เหลี่ยมมันคงขืนอยู่ใส่
โอ้ย บ่ให้ย่าไปได้แกล้งใส่
ไฟก็ไฟจะหมายทีมน้ำตายก็มา
เขาพ่อตายแล้วก็ยังมักเสื่องอยู่
มันยังซึ่ง
อยู่ใจเดี๋ยวนี้
มันขึ้นในนี้เราของน้ำมุกไม้มุกไม้อยู่
มึงเห็นผิดคนหรือเปล่า
ไง
ยังอีก
ยังว่าขอจะบอกสู่ฟัง
ยังอีก
มีข่าวร้ายมาบอกเจ้า
โอ้ทางไหลยัง
อีก
เลี้ยงในครัวเรือน
โอ้
อันพ่อใหญ่แหม่
มันเป็นหุ่นมันเมาเราละ
โอ้เราไปมาลาว
มันเป็นหยังลูก
มาเล่นสู้
มันมีเมียน้อย
เออ
มึงเห็นลักษณะอีเมียน้อยมันบ่
เห็นประชา
บอกกูฟังแน่
ห้องกอก
เป็นยังไงอีกล่ะ
ใส่เสื้อมาคอม
แขนสั้นแขนยาว
แขนยาว
เป็นยังไงอีกล่ะ
ถ้าได้เป็นสมัครแลน
ตายโอ๊ย โอ๊ย หา โอ๊ย
โอ้ยกูถือเองอย่างนี้มาเนี่ย
วางใส่
ใส่แค่เปิดแมงของพ่อตายเลย กูถามมึงดู
ฮะ
มึงจะเป็นแม่น้อยผัวกู
ใครมา
หลานกูว่า
ไม่ไงคะพ่อพ่อเปิด
เอา
อาจารย์
หลาย
ไม่ไงจะสิกระแสที่แก้ตัวดีแท้
โอ้ยพอลูกแม่ป้ากูว่ากูบวชลูกกูว่าสิไปกูแหลกกูสร้างบ้านกูโกงหลานกูโกงข้าวไปมาไป
ก็เหมารถไป
ย่างไปแหมฝากตลาด
ว่ากูเป็นคนต้องนั่งรถก็เนาะใครมีรถเด้อ
ร้านก็เป็นดาราออกรถดิ
ว้ายไม่ได้ยอดเนี่ยก็หลานกู ลูกหลานบ้านเนี่ยเขาที่บอกมันสอดเนี่ยเจอผู้เดียวมันที่ออกมาเบิ่ง
โอ้ยไม่เหี่ยวเนาะ
แม่มันถือว่าไม่เรียกเคียง อ่ะ ว่ามันสิขี้รถสอดเลย
หลีกเด้อขับแห้งบ่ได้เด้อ
มาแล้วเด้อ
อีขู
มาเจ๊เจ๊เจ๊ถือ
เอาไปไปไป มากูขับเอง มาขึ้นมา
เออเออเดี๋ยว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  นี่ไง
ฮะ
กล้วยมาตองไป
แม่ยิง
จะขับเอง
นั่น
หยอกกันปันเล็กน้อย นับไปบ่
ฮะ
นับไป
เอาขึ้นจะได้ยับ
หนีกูบ่หนีก่อน
มาเป็นไงปะนั่น
เบิ่งโลดตาหมากกูถืออยู่
หาสูงใส่ใส่ มันก็ไปแล้ว
ไอ้อีก
นั่งกันสิเว้ยแล้วก็นั่งขับก็เนาะ
เออ
นั่งคาบบ่
เออ
เฮ็ดจังไดเพี้ยนครับ
นั่น สวดทั้งหมดไงทั้งหลายสวดข้าบอดสุดเสียมาเปลี่ยนทีละนี่
เคยขี่รถ
โอ้ยสวดทั้งนั้นมาก่อนให้เบิ้งแกให้เบิ้ง
โอ้ย ยอน
ว่าแม่นเสีย
สลากไง
มันก็บอกไปนะไม่ไง
ไปแม่งมึงก็ยันน่ะ
อาจารย์นี่ไปดิ
ยันก็รถมอไซค์ยันเลย
ไม่ไง
ยังอีก
หำเจ้าแป้
ยันรถมันยันกู
ฮะ
ยันรถ โอ้ย จัก ตึ้งปึกตึ้งว่าสดใส มึงเห็นมึงสิแล้วพญาเอกเดี๋ยวโจมเหมือนมึงอยู่หัน
เดี๋ยวมาเอาขนมบ้านต้าวหยองก่อน
นี่เอาขอเวลาจักหน่อยสั่น
ขอบคุณบ้านเต้าค่ะ
ขอบคุณพี่วลีนะคะ
ขอบคุณพี่วลีค่ะ
ขอบคุณค่ะมาไล่กันเยอะมา
เอามาโหลดซุ่มออกรุ่นมันใส่เงินบ่เป็นหรอก
บอกไปทัวร์เนาะ
มาเถอะ
เอาปรับกันหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
กูเสียเอวยอนเด้า ไปเด้าไปเอาผลออกมาเรียนประดับเนี่ยแม่กูผู้ปอบ
คุณยา แม่ดูให้เนาะเพชรบูรณ์นี่เนาะ อ่ะขอเสียงหน่อยค่ะ นั่งไกลๆอย่าคิดว่าหนอนบักขามเด้อนี่ว่าแมนเด้อ แม่เจ้าภาพค่ะ บัตรปี้มาหลายเนาะ พวกแม่คนหอดประตูเงี้ยผุติมาพร้อม มาหลายปนีไปขี้ใส่ไหนคะ เดี๋ยวนี้ข้างหลังยางสวนกันมาเป็นตลาดนัด แค่กันในหางเคียงแค่กันในคนมาขี่ เอาไปหาห้องน้ำว่าไร ก้อนท้อแขนนี่เนาะ ว้า
หยังนะเนี่ย
ใครอ่ะ
ชื่อผัวมาได้กี่
ฮะ
ผัวเจ้าเลยแม่
เอาผัวกูก็เป็นผู้แท็กซี่ ผัวจะได้เพื่อตักกะเตียนแท้
ยังเหียนก็เก่าสิ
เอาผู้เก้าไปใส่
ผู้เก่าเพราะมันมักหมาหรอกสิ
โอ้ บ้า ว่าคิดว่าฝันว่าจังสิ อุ้ย แม่ใส่เสื้อไหมย่างดีกางเกงใส่เล็กใส่มหาพร้อมที่เกือบสูง แต่งตัวมาสั่นมาสมเกียรติกับงานลูกงานเต้ามึงเห็นว่าแขกคนมาหลายๆมึงไปเกียรติที่หนังเสื้อคนมาก็หลวงก็หลายเถอะเกียรติว่าสัญญาถ้าคนมาย่องมันของหนาใหญ่ใจตัวเกียรติอ้ายว่าสัญญาเกียรติร้อยเปลี่ยนร้อยไปเกียรติหาแม่มึงอย่างกระดอกกระเดียแท้งานเฮาน่ะนะจัดให้น้อยกับพ่อจัดแต่ไทยเงี้ยเฮาเที่ยงกุนแม่งอย่างกระดอกกระเดียแท้กูบอกว่าอย่าเซิร์ชคนมาอย่าเซิร์ชคนมามันจะได้มึงงานกันบ่หันน่ะโดยเฉพาะทุกเมียกูบอกว่าอย่าเซิร์ชมาไม่หนีเขาบอกว่าเป็นเที่ยงกุนน่ะห่อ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 แกกระดอกกระเดียแท้มันน่าถือว่าเจ้ามันจะมาห่อหักแกบัดกูไปเงี้ยมันน่ะนะคือตรงกับแกว่ากูจะไม่งานผ่าไปมันว่าผ่าไปมันแกกูมาหักแกกูเป็นเมียมันกูเป็นชาติข้างหน้าแล้วกูบอกไปก่อนเถียงกูเถียงกูคือเสียงกูอ้าวช่วยด้วยผัวจะตีผัวจะตี
อีขี่ขามเลย กูได้เถียงแม่มึงจะค้ำอยู่หันมึงก็หันน่ะกูว่าฉันจะเล่าอย่างอยู่
ลูกพ่อใหญ่คือว่าเป็นแห้งปะนี่
ลูกไงแม่มันก็รู้สึกมาสมเขียวไปนานซะเนาะ
กระเทยทีนี่
ฮะ
กระเทยที
กระเทยมันไปยัง
โอ้ยเหมือนเพชรบูรณ์คือจะเป็นมึงแล้วก็ผู้ให้กระบู
ว่ามึงซอกกระจกมึงก่อน
เป็นหยัง
มึงอย่าปากดีนะมึงอยานะมึงอยานะมึงอย่าเรียกกระเทยกูขึ้นกูใส่มึงปากได้ดินะ มึงนะมึงนะ เอ๊ะบัดนั้นจงให้เจ้ากูว่าจะจัดงานจัดการ ตื่นแต่ตี 2ตี 3หุ่นให้กูพาไปเสริมสวยอ่ะ
เสือสวยแม่มึงกูไปตลาดไปซื้อปลาเด็กแม่บุญลำมาใส่งานซื้อแต่เสือสวยแม่มึงใส่ไปงานจะได้
มึงอย่ามาเสริมสวยเถอะ เสริมหน้าเสริมหลังถ้าละมือนอนละมึงตื่นขึ้นกูละภาวะวันนอนน้ำศพที่จะดอกเว้ย
แม่มึงตี ห่วย เฮ้ยแม่มึงยังกระดอกกระเดียดแท้เพียง
มึงมาเถียงกูนะมึงมาเถียงกูนะ
จะมาสี่หนากูเด้อกันแก่กันคนอะไรมาสี่หนากูขี่บือที่บือไปนี่ซับเด้ไปนั่งอยู่บน เถียงหาแม่มึงเถียงแม่เถียงแม่มึงห่วย
คนมองนี่มองนางยางดูหมอลำอยู่หลังห่างคุณ หากว่าเรากำลังสบายจะตบมือพัน ฟังงานกะเหตุ ผู้บ่าวบวช บวชกับบอก
เออ ไปล่ะ
สวัสดีค่ะหมอนขีด
แม่เจ้าภาพหมอทิพย์มันจะเป็นผู้ใส่
เหมือนเสือบักงงมากเลยอ่ะ
แม่เจ้าภาพแม่เจ้าภาพแม่นาคนั่นแม่
แม่พี่เติ้ลเหรอคะ
นี่ละนี่ละ
ทำไมเหมือนตุ๊กตาแต่งแก้จังเลยอ่ะ
เอางานบวชลูกกับผู้งานจะสิตัวน้อง
เหมือนที่เขาเอาไปทิ้งไว้ตามกกโพอ่ะ หนูแฟนพี่เติ้ลค่ะ
โอ้ลูกไผ่เฮาลูกไผ่เฮา
ลูกไผ่
ใช่ค่ะ
ลูกไผ่จะไหนมันคือขนมถังแตกเถอะ
ย่า
อะไรคะ
บวชก็ไม่ยอมบอกกันเลยอ่ะ
ผมมีเวลาเดี๋ยวเนาะออกมาพี่พวกกูจะเจรจาก็ลูกสะใภ้ โอ้ยแต่งตัวมางานยากทำไมแต่งแบบนี้ไม่ใช่คนพูดพื้นแม่แล้วเหรอ
อ้าวมางานบวชก็ต้องชุดขาวสิคะ
ชุดขาวกับสีเป็นอย่างมันขาวจะสีชุดซื้อมันกินประจุกแม่ เนี่ย อีมันเป็นกระดานสีคือเข็ม
จะมองเห็นได้ยังไงคะย่าพุงเข่าเลยนะคะ
เอว มงคล มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย มงคล มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
รู้ไหมทำไมมันถึงแข็ง
ทำไม
กูเอากระจับนักมวยมาใส่ กูบอกมึงแล้วว่าอย่าจับจริงกูก็จับแล้วกูก็จูบทุกวันอ่ะ
แม่บัดกูจับแล้วจูบบัดกระเทยน้อยหลังห้างจับไม่เห็นปาก
มันคนละ feel กัน
มึงไม่ฟินเลยเหรอกูจับ
โอ้ยจะเอาอะไรมาฟินจ้า
ไม่
ปู
เอ๊ะเป็นยังไงเห็นจังสี่เนาะคนมาจากหลายมาเป็นพันเป็นหมื่นมาจับของลูกของเต่าจังไหนญาติเขาอยากขายได้ไหม
บอกเลยปู
ใช่ไหมลูก
ใช่ ย่า ย่า
อะไร
ย่า
ไม่หยังไม่หยัง
ปูยิงหีหนู
แม่มึงสิ คนบอกร้องมาไหนไว้กูจับมึงไปยิงของมันแม่มึงหยัง ยิงมันก็เลินนะเจ้าเนาะ
ย่า ปูนิสัยไม่ดีเลยย่า
อ่า
ย่า ย่าช่วยหนู
เอาตายแล้วเนี่ยกูมาดิวะ
อุ้ยอุ้ย
ลุกลุกเท่าท้องลุกลุก
กูเป็นตะนอนแท้
โอ้ย นี่มันนอนทับกันลุกลุกขึ้นมาเอาลุกขึ้นไปเปลี่ยนเลยละลุกลุกลุก โอ้ย
หมอน้ำไหลมือเนาะ คือที่แม่สวมเต็มจังเลยวุ้ตึงเลยอ่ะ
ย่า
อะไร
ย่าก็บวชเหรอคะ
บวชอยู่ไหน
บวชทำไมโปรงผมไม่เสร็จอ่ะ เหลือแต่ข้างหน้าข้างหลังทำไมไม่ออกให้มันหมดเนี่ย ย่า เสร็จแล้วค่ะ
สวยไหม
ย่าเป็นมะเร็งเหรอคะ โอ๊ย จำได้แล้ว ย่าออกข่าว
เอ๊ะธรรมดาหรอมาลำดาราเนาะ
ไม่ มึงใช่ไหมที่หลอกพระเอกหมอลำขึ้นไปดูดคอบนกุฏ มึงมาจากอุดรธานีใช่ไหม อีกองค์นึงไปไหน
พ่อแม่ แม่มึงติแม่เจ้าภาพพ่อแม่พระ
ก็เหมือนพระให้ ย่าเอาเข็มปักหน้าผากตัวเองเหรอย่าเดี๋ยวหนูไปเอาตังค์ก่อน ย่าไปเอาตังค์
ไม่ไปต่อว่าไง
เอาที่หลังกูหรอกฮะกูได้หลายก็
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่วลีค่ะ
ขอบคุณค่ะ แก๊งนี้นี่ไงมาปูสาดตั้งแต่เที่ยง ปูมาก่อนเที่ยงเลย เห็นไลฟ์สดตอนเช้าอ่ะ
ใช่
แต่ว่าเสียดาย เขามาปูก่อน
ให้นั่งผืนเดียวเองนะ
นอกนั้นล่ะ
อยู่ใต้เขียนรองนี่ค่ะ
พี่มอง
ผิดห้องขอบคุณค่ะ
ผิด
เตรียมตัวค่ะย่า ขอบคุณค่ะ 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 ย่าอย่าทำอย่างนั้นสิ ทำไมอ่ะ องค์เจดีย์เพิ่งจะสร้างไม่เสร็จ มาหนูคันหัวมากเลยนี่
ไปไม่ไง ไง ก็หอไป
เขาจัดงานเขาก็คอยเห็นหม้อเขาเห็นเลี้ยงไผเลี้ยงมันตัว
แม่สวัสดีครับ
โอ้ยว่าดีบักลาป้าดแต่มึงกินหมูหลายนี่มึงหวนลงมาดู
วันหนาพากิน
โอ้ยว่าหนาแบบโป้งหางอยู่ห้องสั่นลง เอากูคือเสียเฮี้ยนกูตีหมาผู้ใดมาใหญ่มัดให้กันอยู่นี่ ข้างล่างเป็นเสียกูข้างเทิงเป็นเสียไหมกู สวัสดีลูกไผ่ปากประแดง
กองอยู่นั่นละอีอาปากหมา
มึงบอกว่ามวนแม่มึงจะบอกกับยานี่ฮานี่แม่
กูไม่ได้เซิร์ชมึงมานะกูจะบอกนะ
เอามึงบอกแบบนี้มึงจะนอนมึงไปหาหันขาไปทางตะวันออกตีอ่อน
อย่ามาเสียแต่กูในเงี้ยกูเด้อ
เอาปฏิโตกูจะมาเรียกกันคนที่กัดสมกันแท้
จ้า
สูตรจะมาตัวสั้นกูจะมาเราเรียกขาจะมาทางอาเพื่อ
เอาเลยไปไง
แม่ลูกไผ่ซุยๆกูจะคุยหรือไม่
ตีมาเลย
กูที่ต้องผีจีนที่ว่านี่เหมือนมึงลง
เอาเลย
อะไรก็พี่หามอีกของแกเนี่ย
เอาว่าเป็นการขัดแผลวันนี้จะมาสอนนะ อีหมอนก็ต้องทางนี้กูไปเจ้
หอมแมวมันเป็ด
เป็ดแม่จะไว้หมา จะเป็นเมียมาอยู่แต่หนาว่าเถ่าเนาะ
ตอนนี้คิวระเบิด
พ่อแม่ดอกมันก็ยังไปหา
ตั้งแต่คนเราไม่ได้เข้าขาแล้วนี่ถ้ากล้าตีก็ไม่ไง
มันแม่กูต้องหาลูกไผ่ตัว
ถ้ากล้าตีก็ไม่ได้มากองแล้ว
เราก็ถึงแม่สิทวงคุณเอาไปห่อเขาทวงไป
มาอย่างนี้เขาเป็นกรรมการให้ เขาได้กินสิบกลาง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 เพื่อนเก่ง
ไปเจ๊ก็
เอา เอา เอา
รักของ
แม่ จะเป็นยังไงแม่ ตาของคุณฟิล์ม แม่ จะเสนอสั่งเป็นชื่อ
โอ้ยเศร้าแล้ว มาสาไปกูสวดโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลไหนกันเลยแต่ว่าจะไปโรงพยาบาลวิเชียรบุรี
เป็นยังคะ
หมอบอกว่ามวน
มันไม่พอหิวเข่าซื่อๆที่
หิวกับหิวแม่แต่เศร้าแต่บู นาบูแต่หอดโรงพยาบาลคุณ ยาเท้า เจ็บไหมคะ
เจ็บหลาเอาแม่ลูกแม่ลูก
ไม่แล้วไม่ใช่เมียกูแม่
เอาลงก่อน
ยกคนก่อน
กูขอเตือนนะ
ค่ะ
อย่าเป็นอะไรอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะมึงพูดแรงขนาดนี้เขาฉีดยาตายให้นะกูบอกเลย
ครับ
แค่เท้าตายไปเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องอาร์ตนะคะ โอ้ยขนมปังพ่อประกัน คือว่าแก้แค่นั้นติสู
ขากลับขนาด มาเอาบ่อย
มาทางนี้หมดทุกคน
มีหนังสือสุมือกูด้วย
สาวหน้ามาด้วย ขอบคุณค่ะย่าจ้ะ
มาถึงกันลูกเล่ารับปริญญา
มาเอาเรื่องพวก500ผู้เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตลกเฮาผู้ใดซื้ออีสอด เขาบอกว่า FC แม่สอดอ่ะ
FC มาจากแม่สอดอีสัตว์
ผมว่าจักเนาะ ขอบคุณค่ะ ผู้ใดอีสานอีกเนาะ เอาพ่อบอกโจบ
ย่ามาเอา
ไปที่ของย่าบาดกา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แป๊บนึงนะคะเอาขยับเข้ามาอีกค่ะย่า ขยับเข้ามาอ้าว3 4
ขอบคุณค่ะ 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 อย่าเพิ่งไปค่ะ
แม่
เก็บหนีให้ย่าก่อนนะ
มันจะกระเด็นไปตรงนั้นเลยเหรอ
อ่ะเตรียมตัว5 4 3 2ขอบคุณค่ะขอบ เข่าบดหนีคุยเอ้ย
ยอดตั้งกันไว้
ร้องไห้ทำไม
อ้าวเนี่ย เจ้าไม่ได้ลุกขึ้นไปเดี๋ยวนี้เนี่ยพอจะลุกจะมาจากไหนเฮ้ย เนี่ย เจ้าจะได้คิดว่ากุยแค่
แกไม่ชอบอาบน้ำค่ะ
นี่
ตอนเย็นแกอาบแล้วนะคะ
ว่า
แต่แกเลาะไปหลังห้องน้ำตกโถขี้ ฝาขี้หลูค่ะ
โอ้ไปอยู่กับผมมากเลย
อะไรล่ะคะ
เอาสเปรย์น้ำหอมดับกลิ่น แม่อ้าปากดับกลิ่นไหน
ลูกเอ้ย
ตัวนั้นเนี่ย สเปรย์น้ำหอมดับกลิ่นฉีดครั้งเดียว
อ่ะ
เด็ดกินเครื่องหนึ่งที ได้ตลอดวันสเปรย์น้ำหอมดับกลิ่นตาผีเพจใช้ไม่มีที่กินเลยที่ดับกลิ่น
ฉีดให้หน่อยค่ะ
แต่เพิ่งรู้ว่ามันใส่ดีถูกไหม
โอ้โห ทำไมวันนี้เป็นพวงองุ่น
พอดีไปดักมาจากหน้าวัดนี่ค่ะ
รับ พ่อใหญ่
ระวังงูเด้อ
อันนี้มันดีมากนะไม่
ไม่ทำงู
ค่อย
กลัวงูเหรอถ้ามีงูไม่ต้องกลัวถ้ามีงูเราเผาแม่ง
จะบ้าเหรอ
อะไร
จะมาเผาได้ไง
ทำไมล่ะ
หนีนะไม่ใช่อ้อยตอตอง
ฉีดฉีดฉีด
เห็นไหมลงภูมินะทางเข้าน่ะตัดอ้อยตอตองหน้าดำหน้าเละหมดเลย
เจ็บไหม
ทำไมคะ
ขออีก
ของมึงไม่อีกแล้วปู่ เพราะของปู่หล่นหมดแล้ว
เตรียมตัวนะ
เห็นไหม หอมหรือยังดมสิ
โอ้ย
โอ้
อีนี่
เห็นของลูกไปแล้ว
อีนี่ หน้าพ่อใหญ่พอทำผีด้วยนี่ ที่ปากกระจับด้วย อาจารย์วุฒิไม่เห็น
ขอยืมผ้าหน่อย
ไม่มีผ้าไม่มีผ้า
ไอ้เท่า
ไป
ยืมผ้า ที่ออกมา อ่ะขึ้น
หามเอ้ยมันเจ็บทั้งเหม็นกว่ากูอ่ะตายไปไหน
ว่าเป็นปุ๋ยอย่างเดียวไม่ได้แท้นี่ไหมเจ้ากินดิบตะโดนแล้วตัวนี้
มายังสั้น
ว่าจะสั่นที่ไหนนี่แม่ขี่กระตือก็ออกมาเลยนี่แม่
โอ้ย อย่าถึงอย่าถึงว่าแบบสิกันเถอะ
เนี่ย
มันว่าแม่ฉีกกัน
ได้กันละ
ว่าลูกหัว
โอ้ตาย ไปเอาแม่เจ้าเลยเด้อสิฟังไปว่าตียอมกันหามา
ไปยังวัดอ่ะ
เอาลูกสิบวชลูกสีได้เลยเรื่องมา
เอาของไว้วัดพุทธเจ้า ฉันใช่
พี่น้องเอ๋ย คำโบราณแต่เก่าเขาผู้เฒ่าเก่าห้องอีสาน การเป็นชายเป็นคนได้แห่ตนสามครั้ง พอได้หาแนวอ่างให้สาวนางเอาเป็นครู ตามฮีตพ้องของพ่อตู่บนฐานไว้ให้แห่ซ้าย หน้าเอ๋ย เจ้ามาคือคุณคำแท่นอกคำลูกหลานพอ น้ำห้อยนอพระพุทธเจ้าเอาคุณผ่านมายกย่อ กุศลหลายคักกระดอทั้งคุณพ่อพระบิดา ทั้งมารดาตายายผู้ใส่ใจดูแลเจ้า ให้เจ้าเอาใจตั้งทางธรรมมานำสู่เดินคำเด้อ ตอบแทนคุณผู้เพิ่นเลี้ยงแล่งเศร้าให้มันเพียร ให้คำเฮียนเอาถอดคำสอนพุทโธกล่าวยามน้ำห้อยพระพุทธเจ้ากุศลสิเข่าไม่ใส่ขิ้งซะแล้วหน้าเอ๋ย ครับพี่น้องครับเมื่อนี้เอ็มอาแม่เอ็มออนนะครับพร้อมด้วยพ่อเบสนะครับได้จัดงานบวชลูกไส้ลานั่นก็คือนาคเติ้ลนะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดเดินทางมาหอดแล้วมีหมอนมีการมีซ่องที่เสด็จร่วมบุญกับทางคณะเจ้าภาพกองบุญกองบวชในช่วงนี้ขออนุญาตกลับเรียนเชิญกันแล้วกันนะครับร่วมบุญแล้วแล้วกินข้าวกินปลาน้ำกันสเกินเด้อพี่น้องเด้อหลังจากนั้นก็สิทำพิธีบายสีสู่ขวัญนาคสู่ขวัญนาคได้แล้วก็สิได้แห่นาคไปบวชอยู่วัดบ้านของเฮาเอาตอนนี้พ่อพามนุ่นชัยนันท์ก็เดินทางมาหอดจอดถึงแล้วขออนุญาตเรียนเชิญพ่อพามทำพิธีบายสีสู่ขวัญนาคครับ
ก่อนอื่นขอโอกาสสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ที่มาเอาบุญนำวัดในเรื่องสีขออนุโมทนาบุญกับพี่กับน้องและพี่น้องเด้อกับวิหารสวยอารามอย่างดีเมื่อนี้ลูกหลานทีมงานระเบียบวาทศิลป์ก็เอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องคือกันเนาะเมื่อนี้บวชนาคสององค์กับทีมงานระเบียบวาทศิลป์ก็ได้เป็น
โอ้ องค์เดียวค่ะ
เดียวองเดียว
หัวล้นบ่บวชน้ำกัน
แม่เจ้าภาพ
เอาแล้วก็หัวล้น
โอ้ยสแต็กผงสลดหลาย
โอ้ล้นก็ล้นครับโอ้ บวชลูกไส้เนาะครับเนาะบวชผู้เดียวเนาะพ่อเนาะโอ้ยพ่อจังไหนมาหนาแหลกครับ
โอ้ยช่วงนี้ไปรับจ้างไปรับจ้างขุดมันดู
โอ้ คุณมั่นดูสิเอ้าผู้สาวนาคไปใส่เหรอบัดนี้
มันคือยางน้ำกดมันอยู่ว่าหันมันอยู่ใส่
เอิ้นมาเด้อนี่เอิ้นมาถือหมอนถือหยัง มาเราไป ที่เสียเลิกเสียย่ามหอดเวลาสู่ขวนบายสีเลย
เอ้า
สวัสดีเพื่อนๆใน TikTok นะคะ
เอา จะไปซื้อแขมาเลี้ยงตี
บ่แม่นบ่แม่นกูเลี้ยงกูหมา โอ้มันกินข้าวกินแน่แต่ทางกู
มา ชุดไผ่มาเซ็กซี่เถอะลูก เขาบอกว่าชุดอีเนต หุ่นเดียวกันเลย
มันมีลูกแล้วเกิดกันตลาด
บอกมึงเอ้ยมึงมาขึ้นหวกอยู่ตลาด
คือสาวบ้านทับอุดรเถอะ
มาพี่เฮ็ดยังอะไรเฮ็ดยังอะไร
แป๊บนึงค่ะคุยเขียน
อ๋อ
ว้าย
ในวัดในว่าไปมันก็บ่เปลี่ยนเนาะ มานี่มานี่
ค่ะ
มานั่งข้างล่างเขาจะสู่ขวัญลูก
มา
นั่งไหนคะ
มานั่งหน้าย่าเดี๋ยวลูก
มาแล้วเริ่มเสียเรื่องเสียยามเลยลูก
นั่งหน้าย่า ไม่กุยสุดไม่กุยของมันเลย
ทุกคนเพื่อนๆใน TikTok อนุญาตเข้าเรานะคะ มาปีเดียวค่ะปีหน้าเป็นคนอื่นอีกค่ะ
หลายลูก
อันนี้แฟนเรานะคะชื่อพี่เติ้ลนะคะ
โอ้ยไม่ใช่ของผม หน้าแค่นั้น
ทาปากสีชมพูด้วย หน้ากระเทยอะเนาะ
คุณมางามบอกหนูหนูหนู
มึงฆ่าพ่อมึงตายเหรอทำไมทำกับกูเอง
กูไม่รู้ว่าชุดมึงจะรักขนาดนี้
เร็วๆกูหายใจไม่ออกมีอะไร
หนูหันมานี่หนูจะไปกวนนาคเขาจะสูบกวนท่านเนี่ยหนูนั่นแหละ
ใคร ไม่ได้ชื่อหนูค่ะมีชื่อค่ะ
อ้าวหนูชื่ออะไรวันนี้
ชื่อวันค่ะ
โอ้โหน้องวันดี
วันนี้อึดอัด
นามสกุลล่ะ
เต้นเพี้ย
ไปน้ำสูตรมึงแล้ว
มึงปรึกษาใครมึงไม่ใส่ชุดเนี่ย
ไปฉีดโพสีแตกรถไปนะ
ไปนั่งข้างหน้าไปน้องอึดอัดแน่น
ไม่สวยหรอ
เหมือนงูเหลี่ยมเลยที่หา
นั่งได้บอกยาก
เออยากก็นั่ง
เออ อ่ะ นั่งให้สบายนะอย่าตดล่ะ พนมมือขึ้น
เอาคือถังแก๊สจะสูง
ตั้งจิตตั้งใจพี่น้องเอาโอ้เพิ่นมาห่มผู้สาวนะเขามาห่มน่ะโปรยทานนาค
จ้า
เดี๋ยวถ่ายจักหน่อยเด้อไปยากเด้อ
เดี๋ยวนะ ตีนที่มันจ้อง
เดี๋ยวว่าลูกไพ่เดี๋ยวมึงนักเอกหนังเรื่องหน้าที่แท้
ร่วมทำบุญกับผู้สาวนาคอนุโมทนาบุญนำเด้อขวดเจนจากทีมงานลูกสาวเจ้าอาวาสวัดใน
เอา
โอ้
ถ้าเอาที่ลูก
เจ้าว่าคือมีลูก
ภาษาอย่างนี้ลูกข้าบ้านกูเห็นมีหอดผัวผุด
อ้าวมา
หนึ่งสองสาม
สอง
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ไม่ไหว เหนื่อยอยู่แล้ว
มันก็อีปูดสมจิต
ทำไม
อ่ะตั้งจิตตั้งใจเสียเลือดเสียยามทีมงานหน้ายาหันกองแร่หน้าแร่มาถึงแล้ว
กองยาวหน้าแน่
เออคุณรู้ขอโทษ สีสีสิทธิภาพรบวรแวนวิเศษอาดิเลเตโชชัยตุภามังชัยมังคลา มหามงคลตกแต่งดีเลือดแล้วผ้าขวนแก้วโยกย่อมาพร้อมทางเสนาและอามาตย์ทั้งนักปราชญ์ผู้แลโลหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพังพอ